สวัสดีค่ะมาพบกับเซลล์อ้อมไพศาลีเจริญยนต์กันอีกแล้วนะคะมาพบกับเซลล์อ้อมต้องไม่ได้พบเปล่าๆนะคะวันนี้นะคะมีรถเข้าใหม่มานำเสนอกันนะคะจะเป็นรุ่นอะไรนั้นเดี๋ยวมาชมกันเลยค่ะ มาค่ะเมื่อพูดถึงอะไรใหม่ๆต้องนึกถึงนี่เลยค่ะ TOYOTA YARIS 1.2E Auto ปี 2014 คันนี้นะคะจะบอกว่าถ้านึกถึง Eco Car สายประหยัดต้องนึกถึงนี่เลยนะคะ Yaris นะคะตัวนี้นะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มชมกันเลยดีกว่าค่ะจากด้านหน้าเลยว่า Yaris คันนี้มีความพิเศษยังไงบ้างนะคะเริ่มจากตัวรถที่เป็นสีดำนะคะซึ่งก็เรียกได้ว่าสีดำนี่ต้องเป็นสียอดนิยมอย่างแน่นอนนะคะส่วนกระจังหน้านะคะนอกจากตัวรถสีดำแล้วกระจังหน้าจะตัดด้วยสีเทาแล้วก็โลโก้ของ TOYOTA นะคะมาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะที่ใส่มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ไฟหน้าสวยๆโฉบๆแบบฮาโลเจนตัวนี้นะคะเดี๋ยวเราไปชมด้านข้างกันต่อเลย หลังจากที่ชมด้านหน้ากันไปแล้วนะคะด้านข้างนะคะยาริสรุ่นนี้นะคะไฟเลี้ยวนะคะเขาจะอยู่ที่แก้มนะคะทั้งซ้ายและขวาเลยนะคะถัดลงมานะคะที่ยางนะคะตัวนี้นะคะยางจะเป็นเบอร์ 195/55 R15 หรือล้อแม็กขอบ 15 นั่นเองนะคะยางนะคะจะเป็นปี 23 นะคะทั้ง 4 เส้นเลยนะคะ ถัดมาที่ตัวของหูกระจกนะคะรุ่นนี้นะคะหูกระจกจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะมาพร้อมกับคิ้วกันศาสตร์ที่ติดตั้งมาตั้งแต่ป้ายแดงแล้วนะคะทั้ง4ด้านเลยนะคะส่วนมือจับนะคะจะเป็นสีดำสีเดียวกับตัวรถเลยเดี๋ยวเราไปชมภายในกันบ้างว่ามีความพิเศษอะไรอีกนะ มาต่อกันที่ภายในเลยค่ะภายในตัวนี้นะคะจะเป็นเบาะผ้านะคะเย็บตัดด้วยด้ายสีส้มนะคะและสังเกตได้เลยนะคะเบาะผ้าของเรานะคะไม่มีฉีกขาดนะคะเพราะว่าดูแลให้กับคุณลูกค้าอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะส่วนนี้เลยตัดภาพมาที่คอนโซลหน้านะคะคอนโซลหน้าจะเป็นสีดำนะคะส่วนเครื่องเล่นนะคะจะเป็นวิทยุ CD นะคะช่องต่อ USB นะคะแล้วก็ AUX นะคะ แอร์ก็จะเป็นแบบปรับแบบ manual อยู่นะคะใช้มือบิดปรับระดับได้เลยนะคะแล้วก็จะมีช่องต่ออุปกรณ์เสริมมาให้ด้วยนะคะตรงนี้นะแล้วก็ตรงนี้นะคะคอนโซลกลางนะคะจะเป็นสีเทาตัดกับสีดำนะคะดูสวยมากๆเลย มาต่อกันที่พวงมาลัยนะคะตัวนี้มีโลโก้ TOYOTA นี่ตัดขอบสีโครเมียมอยู่นะคะมีแอร์แบ็กนะคะตัวนี้จะเป็นแอร์แบ็กคู่นะคะส่วนเรือนไมล์นะคะจะตัดขอบด้วยคิ้วโครเมียมเหมือนกันนะเดี๋ยวเราไปชมห้องผู้โดยสารด้านหลังกันค่ะ ส่วนห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็นั่งแบบเอนเบาะได้อย่างสะดวกสบายเลยนะคะ แล้วก็กระจกนะคะ ปรับขึ้นลงด้วยไฟฟ้านะคะ ถ้าอยากได้พื้นที่ใช้สอยที่มากขึ้นนะคะ ก็สามารถพับเบาะลงมาได้อีกนะคะ เดี๋ยวไปชมด้านหลังกันต่อเลยค่ะ มาที่ด้านหลังกันบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะไฟท้ายจะเป็นแบบ LED นะคะ และก็ที่สำคัญนี่ติดสปอยเลอร์หลังมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะด้านหลังนะคะ โลโก้จะตัดด้วยสีเทานะคะ สีตัวรถเป็นสีดำตัดด้วยสีเทา ก็จะดูแบบว่าสวยขึ้นมาอีกเนาะแล้วก็จะมีรุ่นนะคะเป็นรุ่น E นะมีตัว YARIS ตัว E ติดมาให้เรียบร้อยแล้ว ส่วนเซ็นเซอร์หลังนะคะ รุ่นนี้จะมีให้ 2 จุดนะคะ เพื่อช่วยเตือนนะคะในระหว่างการถอยเนาะเดี๋ยวเรามาชมกันนะคะว่าด้านหลังตรงนี้เขาใช้เก็บอะไรได้บ้างค่ะ นอกจากความสวยจากภายนอกและภายในที่เราได้เห็นแล้วนะคะ ด้านหลังนะคะก็ยังมีจุดอำนวยความสะดวกอีกนะคะ ซึ่งก็นี่เลยนะคะ เป็นตัวล็อกคาร์ซีทนะคะ มีให้ถึง 2 จุดเลยนะคะ ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะคะ ส่วนยางอะไหล่แล้วก็เครื่องมือจะอยู่ด้านหลังตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมด้านหน้ากันต่อดีกว่า เป็นยังไงกันบ้างคะหลังจากที่ชมมารอบคันแล้วนะคะ ขอย้ำอีกทีนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นแฮชแบ็กสายประหยัดอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าเขามีเครื่องยนต์ขนาด 4 สูบ 1,197 cc นะคะ 86 แรงม้านะคะ ไม่ได้น้อยเลยนะคะ ทุกคนนะคะ เหมาะสำหรับการขับขี่ได้แบบโฉบเฉี่ยวอยู่เหมือนกันนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจอีโคคาร์ราคาประหยัดแถมยัง save เงินในกระเป๋าได้สุดๆ คันนี้นะคะ ก็ติดต่อเราได้ที่ช่องทางด้านข้างนี้เลยค่ะนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดรับชมคลิปของเราได้ทุกช่องทางนะคะ ชื่อเดียวกันเลยค่ะไพสาลีเจริญยนต์ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เซลล์อ้อมต้องลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ